สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเจ้าวัว โอ้โห วันนี้เจ้าวัวจะมาลากรถถังนะครับ ไหนลองเปิดดูซิน้องวัวจะลากรถถังได้หรือเปล่า
โอ้
โอ้โห เฮ้ยได้เปล่ายกล้อเลยเนี่ย โอ้ยไปแล้วไม่ได้แล้วเมื่อ เฮ้ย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 ลากไม่ได้หรือเปล่า ลากไม่ได้ไหมโอ้โหไม่ได้เลยลากไม่ได้เลยเหรอ ไหนไหนเราเอาช้างแมมมอสมาดิ ช้างแมมมอสลากได้หรือเปล่า
เขาลากอะไรวะ
ตั้งสองตัว
ตายแน่ตายแน่ตายแน่
ไหน
อันนี้อันหนึ่ง
เอาเชือกมัดไปเลย
ที่เรารู้ แล้วก็อันนี้อันหนึ่ง
อ้าวไหนลองช้างแมมมอสหน่อยสิ ช้างแมมมอสเราลากได้หรือเปล่า เปิด อู้ว้าว เจอช้างแมมมอสหน่อยเป็นไรไป เฮ้ยขยับแล้วขยับแล้ว โอ้โหเฮ้ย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 ขยับแล้วไปแล้วครับโอ้โหสุดยอดพลังช้างจริงๆ จึ๊กจึ๊ดโอ้โหไปแล้วนี่มันพลังช้างแมมมอสจริงๆเลยทุกคน โอ้โหมันสุดยอดจริงๆให้ตายสิโรบิน พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก โอ้ย เอ้ยไหนลองขึ้นมาใหม่สิ เดินเข้าป่าเลยเหรอ ไหนไหนไหน เอาข้างถนนเอาขึ้นถนนเลย เข้าป่าไม่ได้แล้ว นั่นแหละ ไปเลยเจ้าช้างแมมมอสลากรถถังไปเลยรถถัง
ไปเลยไปเลย ลากรถถังไปเลยนะเจ้าช้างแมมมอธ
โอ้โห สุดยอดในที่สุดเจ้าช้างแมมมอสก็สามารถลากรถถังคันนี้ไปได้ เมื่อกี้เจ้าวัวไม่สามารถลากได้นะครับโอ้โหสงสัยเหนื่อยแล้ว
ถือว่า
โอเคทุกคน ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆบ๊ายบาย